สวัสดีครับกลับมาสู่รายการดูดวงของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จะเหมือนกับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือจะทายหนึ่งคลิปต่อหนึ่งลัคนาราศีนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าใครนะครับยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาของตัวเองออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนาทายนะครับจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีนะครับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาดูดวงชะตาของลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดวงโดยภาพรวมคนลัคนาราศีธนูเนี่ยยังพอไปได้ด้วยดีนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเรื่องวุ่นๆเนี่ยเข้ามาบ้างนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะจัดการกันไปได้โดยไม่ยากนักนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดมกราคมนะครับคนลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะแบบมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบตัวนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเนี่ยเข้ามามากสักนิดหนึ่งนะครับส่วนในช่วงของวันที่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับความรู้สึกนึกคิดโดยภาพรวมคนลัคนาราศีธนูนะครับก็ยังดูเหมือนจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อาจจะมีอะไรที่แบบไม่คาดคิดเนี่ยทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายด้านสักหน่อยนะครับแต่ดูแล้วในภาพรวมนะครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเรื่องที่ไม่ดีนะครับสำหรับเรื่องการงานคนลัคนาราศีธนูนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยดูเหมือนการงานเนี่ยมันยังจะวุ่นวายอยู่นะครับจะต้องระวังขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ในที่ทำงานนะครับส่วนในช่วงของวันที่สิบสองถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับการงานเนี่ยยังจะเข้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และจะต้องระวังสะสางงานไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเอาเวลาของตัวเองเนี่ยไปสะสางงานของคนอื่นแทนนะครับทำให้งานของตัวเองเนี่ยเลยเสร็จไม่ทันเวลาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ทุกๆอย่างเนี่ยก็ดูไม่ได้แย่มากนักนะครับเชื่อว่าคนลัคนาราศีธนูเนี่ยจะจัดการกับปัญหาต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดมกราคมเนี่ยปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยมันจะเยอะสักหน่อยนะครับจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามา ทำให้เกิดการขัดโชคขัดลาภได้นะครับ แต่สถานการณ์เรื่องของการเงินเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นอย่างมากๆนะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับการเงินเนี่ยจะมีความมั่นคงที่สูงนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีธนูเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่จะมีความสุขกับรายได้ที่ทำได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยเฉพาะรายได้ที่มาจาก ตำแหน่งหรือว่าโครงการระยะยาวนะครับ เช่นการลงทุนห้างร้าน หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ จะให้ผลตอบแทนดีมากเป็นพิเศษนะครับ หรือในกรณีของคนทำงานประจำเนี่ยก็จะเป็น ตำแหน่งงานที่จะต้องอยู่ยาวๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะให้ผลตอบแทนดีมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีธนูนะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดมกราคมเนี่ยก็ยังเรียกว่าพอไปได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยสื่อสารกับคนภายในครอบครัวเนี่ยที่มากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเรื่องวุ่นๆเนี่ยเข้ามาแทรกได้อยู่บ้างนะครับ แต่ดูก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหารุนแรงมากนักนะครับพอเข้าสู่ช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ ปัญหาต่างๆภายในบ้านเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ทุกอย่างในบ้านเนี่ยก็จะมีความเสถียรมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ อาจจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาอยู่ก็จริง แต่ว่ามันก็จะจัดการกันไปได้นะครับ หรือในบางกรณีคนลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะได้รับโชครับทรัพย์เนี่ยเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวอีกด้วยนะครับ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยจะดูเหมือนจะเป็นช่วงที่เรื่องความรักเนี่ยมันจะดูวุ่นวายสักเล็กน้อยนะครับ ระวังอาจจะมีเรื่องขัดแย้งเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยหรือขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยกับคนรักได้นะครับพอเข้าสู่ช่วงของวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรักมากขึ้นนะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังสักเล็กน้อยถ้าเกิดแบบอยู่ใกล้กันมากเกินไปเนี่ยพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับอาจจะกระทบกระทั่งกันได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนักนะครับ พอเข้าสู่ช่วงท้ายๆเดือนเนี่ยปัญหาที่มีดังกล่าวเนี่ยมันก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นมาเองนะครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้รับใครเข้ามาคบหานะครับเพราะว่าถ้าคบกันแล้วเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับส่วนช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นช่วงที่จะมีคนหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตหลายคนอยู่นะครับแต่ต้องระมัดระวังเข้ามาเร็วมากจนเกินไปนะครับจนกระทั่งคนที่เข้ามาเหล่านั้นเนี่ยลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของคนลัคนาราศีธนูเนี่ยมากเกินไปได้นะครับ และก็จะต้องระวังคนที่โสดไม่จริงเนี่ยเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะอยากจะเริ่มต้นคบกับใครจริงๆเนี่ยแล้วมันดีเนี่ยผมแนะนำว่าให้รอเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่าช่วงอื่นในเดือนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเสริมดวงอะไรต่างๆนะครับก็สามารถกดไลค์นะครับกด subscribe ช่อง OSATI Channel ได้นะครับแล้วก็สามารถกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Osati ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ